I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I
เธอน่ารักเสมอ ทุกครั้งที่เจอ เมื่อเธอส่งยิ้มมา เธอเป็นดังนางฟ้า แค่สบสายตา ฉันก็สุขใจ เพียงสบตาเท่านั้น รู้เลยเท่านั้น คือคนที่ฉันรอ อยากจะบอกรักรักเธอนั้นเต็มปาก อยากจะบอก
เราชอบจังเลยอะ
พยาบาลถึงขั้นต้องเป็นผู้ป่วยเลยเหรอคะ
ชอบความที่เขาเป็นเขาทั้งสองคนเลย
อารมณ์แล้วหนึ่ง
ชอบความที่คู่เขาไม่เหมือนใครชอบความที่พยายามบอกว่าไม่ได้สร้างโมเมนต์แต่แกดูสายตาดิ
คุณเขาเป็นพยาบาล นี่อยากป่วยนานๆจังพยาบาลน่ารักมากเลย
แกดูการกระทำดิ
ยิ้มหน่อย
แกดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน
ยิ้มหน่อย
มันไม่มีอะไรบอกเลยเว้ยว่าเขาไม่ได้รักกันอะ
ยิ้ม
เลยเหรอคะ อารมณ์แล้วหนึ่ง
คุณเขาเป็นพยาบาล นี่อยากป่วยนานๆจังพยาบาลน่ารักมากเลย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม นี่อยากป่วยนานๆจังพยาบาลน่ารักมากเลย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม
พยาบาลถึงขั้นต้องเป็นผู้ป่วยเลยเหรอคะ อารมณ์แล้วหนึ่ง
คุณเขาเป็นพยาบาล นี่อยากป่วยนานๆจังพยาบาลน่ารักมากเลย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม